สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับเนาะตอนนี้เราอยู่กับเกม World Block โอ้โหนอกจาก Roblox ยังมี World Block นะโอ้โหถือว่าสุดยอดไปเลย เกมนี้นะครับก็จะอยู่ใน Google Play อะไรตึกตึกตึก มันจะให้เรานะครับจำลองเป็นพระเจ้า โหพระเจ้าเลยแน่พระเจ้าเลย ส่วนเกมนี้เล่นยังไงเรามาดูกัน อันนี้อันแรกเลย มันคืออะไรเอ่ย โอเคอายุของโลกเรามัน ยังไม่มีกำหนดนะครับเนาะ โหเชี่ยนี่ โอเค นี่ก็เป็นการดูสกอร์แล้วพวกนี้ ส่วนนี้ก็กฎของโลก มนุษย์รักสงบสิ่งมีชีวิตจะไม่จู่โจมผู้ใดทั้งสิ้น ไอจังวัฏสังขารา สิ่งมีชีวิตที่ตายด้วยความชรานี่ดี เอาแล้วใครทักมา โอเค มาเราจะมา ทิ้งคนไปกันเลย ส่วนนี้คน กระจายกำลังไป โอ้โห เสียงลง โอ้ Jesus Jesus ไปตัดไม้ไปพวกโง่ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ไอ้นั่นคืออะไรมีน้ำจมๆก็ไม่มีอะไรนี่ เกมนี้จะทำให้เราจำลองกับเอ๊ะอันนั้นคืออะไร อ๋อมันก็แค่ผึ้ง ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเราจะมีพลังพิเศษหลายอย่าง อันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นว่ามันมีไว้ทำอะไรวะ นี่คืออะไรกระแสน้ำวน อ๋อ Jesus กระแสน้ำวนโอ้กระจอก ว่ะ โอ้โหมีหนูมีแมวมีหมาป่ามีหนอนมีปริญญา มีโจรด้วยนะไดนาไมต์นะ ไอ้ชะนีอะไรเนี่ย อะไรวะ ช่างแม่งอ่านไม่ออก หุ่นยนต์ซานต้า แมงมุมทรายสร้างทรายแล้วก็ตาย not epic ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง เสียงรถเนาะเพราะว่าบ้านผม เวลาผมอัดตอนนี้มันก็เป็นเวลา6 โมงเนาะมันก็สมควรที่จะ กลับบ้าน กูเรียนมาใหม่ๆกลับบ้านแล้วกลับบ้านอย่างไวเลย โอ้โห นี่ก็คือ อาวุธ เด็กแว้น นี่ก็คือ <laughs> ใจเย็นใจเย็นเราจะปล่อยลงเกาะนี้อย่างเดียวนะ โอเค มา พลังของพวกเราก็จะมีหลายอย่างสายฟ้า โอ้โหสะใจมาก ก็ประมาณนี้ ส่วนนี้คือลม กระแทกสิ่งมีชีวิตสมมติมันก็เหมือนกับ ลมที่เรารู้จักกันเงี้ยวเงี้ย เห็นไหมโอ้โห ส่วนนี้ฝน น้ำดับไฟไม่ได้ โอ้โหน้ำดับไฟไม่ได้ ทุกคน วิทยาศาสตร์สะเทือนวงการ ว่ะ ส่วนนี้โอ้โหไม่เหลือขี้เลยมึง มาอันนี้ก็ทำให้อุณหภูมิ เย็นลงเย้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  โอ้โห มันก็รู้สึกหนาวๆเลยนะกลายเป็นประเทศ ไอซ์แลนด์เลยนะ ส่วนนี้แผ่นดินแยก แผ่นดินไหวแหละ ก็ ยังไม่เห็นผลแล้วครับ ส่วนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นโอ้โหทะเลเซ แห้งเหี่ยวและเหี่ยวแห้ง ตีเลยฝนกด ฝนกด ไม่ไอ้บอสใจเย็นเราจะไม่ทำร้าย โอ้ตายเลยตายเลยตายนะตายนะส่วนนี้ จุดประกายไฟ ไฟป่าสินะ ยับ โอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บไฟป่ามาแล้วจ้าไม่ครับเราจะไม่เผาป่า สัตว์เอะ มาโตกันเลยเนาะ ไฟป่าแล้วก็มีต้นไม้ เมล็ดพันธุ์ อันนี้คือพุ่มไม้อร่อยอร่อยส่วนนี้ก็ น้ำพุร้อน เขาน้ำกรด ไอ้สองอันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะผมมันต้องเติมอ่ะไม่อยากเติม อ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อตะกแตน ตะกแตนนี่ ผมจะมารีวิวอาวุธกันแล้วกันอาวุธนี้คือ TNT อ่ะเราเอาวางไว้ โอเค หลังจากนั้นเราก็จุดไฟแล้วจุดไฟด้วยดิ ชนวนไง จบแล้วจุดไฟยังไงวะเอาฟ้าผ่าบ้างเนี่ย ว่าจุจิตึงโอ้โห ไม่เสียใจเลย ดับ อันต่อไป ไดนาไมต์สีฟ้าระเบิดน้ำจะระเบิดเมื่อสัมผัสกับน้ำ ซาโยชิ โอ้โหถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ ชนวนโอเคดูไปแล้วพุ แล้วก็ โอ้โหสุดยอดแล้วครับโอ้โหผ่านรัว โอ้โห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 จุดพลุกันใหญ่เลยนะพวกมึงเนี่ย คนในหมู่บ้านตรงนี้ก็อยู่ดีมีสุขอยู่เนาะ ตรงนี้ใครตั้งรกรากไว้เอาไม่ใช่มันเป็นแค่แร่ เฮ้ยตรงนี้มีคนตั้งรกรากทุกคน โอ้โหพวกเขาเริ่มขยายอาณาจักรแล้วนะเราจะไปช่วยพวกเขาในการปลูก นี่มันโตแล้ว โอ้โตแล้วโตแล้วโอ้โหน้ำสามารถดับไฟได้อะไรกัน โอ้โหอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย โอ้โหลาวา ดับให้หมดครับเดี๋ยวมันลาม เนี่ยอันต่อไป ระเบิดมือ ดูหน่อยสิ มันไม่ค่อยจะสะใจอ่ะมันบอกว่าสะใจไม่ค่อยจะสะใจ ส่วนอันนี้ลูกระเบิดทิ้งระเบิด จื้อโอ้โหทิ้งระเบิดอึ้งโอ้โหสะใจ ส่วนอันนี้ ปรมาณู มันเป็นไงวะ จื้อโอ้โห แถวบ้านกูเขาเรียกนิวเคลียร์นี่คือระเบิดเลยเนี่ย ระเบิดปฏิสสาร มันเป็นระเบิดได้หรือเปล่าวะนิวเคลียร์เปล่าวะ <coughs> อย่า ยืดเลยส่วนนี้ Infinity Coil ลบสิ่งมีชีวิตทั้งหมดออกไป Infinity Coil เราจะมาลองใช้กับหมู่บ้านเล็กๆ Infinity Coil ไอ้เหี้ยหายไปจริงๆเลย อ๋อตรงนี้หายจี ตึง โอ้โหหายไปครึ่งหมู่บ้าน จีจีแล้วตรงนี้คนหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่มีคนน่ะ เฮ้ยเป็นไปได้อย่างไร โอ้ตรงนี้ไม่มีคนใช้เอาคนไป แค่นี้พอ มาเราจะมาดูกัน ว่า เสียงอะไรมันจื้อด้วยนี่ ถังน้ำมีถังน้ำด้วย เย็นๆอย่าเพิ่งตักน้ำอีบอสอย่าเพิ่งตักน้ำเรายังจะไปฆ่าเขา มาดูกัน เฮ้ย อันนี้ คืนชีพเว้ย แม่กูคืนชีพพวกมึงดีกว่า คืนชีพ ส่วนนี้คืออะไรวะ ซึมเศร้าแดกอะ อยากได้ไวรัสอะ ส่วนนี้คืออะไร ทุกคนเริ่มฆ่ากันเองอะ มันคืออะไรนะผู้ชม ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยเนี่ย ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง พวกเขาจะทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันวะ เอาเป็นว่าช่างแม่งครับ คอนเว ไม่ เราจะไม่ทำให้พวกเขาตาย แต่ก่อนอื่นเราต้องทำให้พวกเขา กลับมาอยู่ดีมีสุขกันก่อน ด้วยลำแสงแห่งพระเจ้า สายโยชี โอเคทุกคนได้รับพรจากพระเจ้าแล้วนะ ส่วนนี้ความบ้าคลั่ง โอ้โห น่าใช้ น่าใช้มากเลย ทุกคนเลยฆ่ากันเองแล้ว ไม่ฆ่า ไม่ฆ่า เอาไม่ฆ่า ไม่ฆ่า งั้นก็ สายโยชี ผมก็อยากลองมานะ ถ้าเราเอาโจรหนึ่งคนปล่อยลงไปจะเกิดอะไรขึ้นวะ โจร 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 สายโย โจรทีนที พวกมันเจออันตรายที่ไม่อาจคาดถึงครับ โจรทีนทีไง โจร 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 โจรไปแล้ว อ้าวโห มันอยู่อะไรไปวะ ไม่ใครเลยอยู่ที่อาณาเขตหน้าหนาวน่าจะตายเรียบร้อยแล้วครับ แห้งตาย แล้วโจรไปไหน โจรเข้าบ้าน โจรอยู่นี่ โจรปาไดนาไมต์ โอ้โห เผาหมู่บ้าน ใจเย็นใจเย็น สายฟ้าก็อยู่ไหน มันอยู่ไหน โจรชั่ว โจรมันอยู่ไหนของมันวะ เจอแล้วโจร โจร โจร จ้า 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 โจรตายอย่างวันนั้นน่ะ โอ้โห มันเปลี่ยนไปยุคกลางนะครับผู้ชม ส่วนบ้านตรงนี้ก็ยังอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่ ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว ขอผ่าสักหนึ่งทีที่อยู่ไหนวะ ฮะแค่นี้ไว้เร็ว มึงตาย ไอ้ควายตายไปสักก็ดีมึงอะ ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนอยู่ในหมู่บ้านที่ปลอดภัยแล้วนะ โอเค โลกเราดูสวยงามขึ้น แต่ก่อนจะจบคลิป ผมอยากลองอันนี้มากเลยก่อนจะจบคลิป ขนาดนี้ก็เชียวอะ ฮะขนาดนี้ก็เชียวอะมันจะล้างหมู่บ้านได้ไหมวะ สายโย อึ้งโอ้โหหมู่บ้านไม่เหลือขี้โอ้โห อ้าวแมน มิสอิทเอาแมน โอ้โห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 ไอสัตว์เอ้ยไปตายตายซะก็ดีจบคลิปละ พวกมึงจะตายพวกมึงก็จะพูดกันเองนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละเนาะ สำหรับใครที่ อยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็กดไลค์ แต่ถ้าใครอยากให้ผมทำเป็นอนิเมชันก็คอมเมนต์ด้านล่าง ใต้ description คลิป โอเคนะ แล้วเจอกัน